สวัสดีครับ ผมนายธนสิริคลินนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สามนะครับ ห้อง สาม บี นะครับเลขที่ หกสิบเก้า นะครับ วันนี้ก็จะมา ทำคลิปตรวจร่างกายเด็กนะครับ ก็ขั้นแรกก่อนนะครับ ก็จะมีน้องนะครับ จากโจทย์ของเราเนี่ยก็คือน้องนะครับเพิ่งเกิดนะครับ วิธีการยกเด็กของเราเนี่ยก็คือการช้อนใต้คางนะครับ แล้วก็ช้อนบริเวณขานะครับ โดยปกติเนี่ยเราจะใส่ถุงมือ sterile นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมไม่มีถุงมือ sterile นะครับ ขออนุญาต อันนี้คือสมมติว่าเราใส่ถุงมือ sterile แล้วนะครับเราก็จะทำการอุ้มเด็กนะครับ มาวางบริเวณ radiant warmer นะครับ สมมติว่าถาดนี้คือ radiant warmer นะครับเราก็จะทำการวางบน radiant warmer นะครับ พอเราวางน้องเสร็จนะครับ สิ่งแรกที่เราจะทำนะครับ ก็คือการ suction ให้กับน้องนะครับ อันนี้คือลูกสูบยางแดงนะครับ นี่นะครับ ลูกสูบยางแดงนะครับ สมมติว่าเป็นลูกสูบยางแดงครับ แล้วก็จะ suction นะครับ จากบริเวณปากนะครับ ดูดแล้วก็ทิ้งนะครับ ดูดทิ้ง ดูดทิ้งนะครับ จากปากแล้วก็ไปบริเวณจมูกต่อครับผม เมื่อเรา suction ให้น้องเสร็จนะครับ ขออนุญาตเก็บของกันนะครับ พอเสร็จนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ เช็ดตานะครับ เช็ดตานะครับ แล้วก็จะทำการหยิบสำลีนะครับ ที่ ใส่ normal saline นะครับ เอ็น เอส เอส นะครับ ก็บีบ S ลงไปนะครับ เทลงไปทั้งซองนะครับ พอเราบีบลงไปเสร็จนะครับ แล้วก็ทำการหยิบขึ้นมานะครับ หนึ่งอันนะครับ ปุ๊บ หยิบขึ้นมาแล้วนะครับ ฉีกเป็นสองฝั่งนะครับ หยิบหยิบหยิบไปแล้วค่อยตัดเลย ฉีกไม่ได้ อย่างนี้นะแล้วก็ฉีก ออกมานะครับ แล้วก็เช็ดนะครับ จากหัวตาไปหางตานะครับ เช็ดรอบเดียว ฟึบ เช็ดเสร็จทิ้งครับผม เอาเผื่อแฟนมาใช้ต่อ พอเช็ดเสร็จนะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็จะทำการป้ายตานะครับ ก็สมมุติว่านี่คือยาป้ายตานะครับ เราจะบีบทิ้งไปก่อนนะครับ สมมติว่าเราบีบทิ้งไปแล้วนะครับ บีบทิ้งปุ๊บ นี่เป็นยาอะไรไม่รู้นะครับ ขโมยหอยชายมา แล้วก็ทำการเอาสามนิ้วนะครับ กดบริเวณคางนะครับ แล้วก็ ครับ แล้วก็ป้ายลงไปนะครับ บริเวณตา ฟึบ ก็เปลี่ยนข้างครับ ปึ๊บ นี่ครับ เมื่อเราป้ายตาเสร็จต่อไปนะครับ เราก็ทำการเช็ดสะดือนะครับผม การเช็ดสะดือนะครับ แล้วก็จะใช้ไม้พันสำลียานะครับ เช็ดด้วยน้ำมันสลายนะครับ แล้วเราก็ทำการเช็ดสะดือนะครับ ก็เช็ดไปนะครับ ปึ๊บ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 นะครับ เช็ดนะครับ ดูจนกว่าจะไม่มีเลือดแล้วนะครับ เพราะว่าหากยังมีเลือดซึมมากๆเนี่ย อาจจะทำการเย็บปิดสะดือใหม่นะครับผม ชึบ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 พอเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการมาวัดศีรษะน้องกันต่อนะครับ วัดศีรษะน้องนะครับ ศีรษะเราใช้วัดเป็นเซนหรือเป็นนิ้วนะ
เป็นเซน
เป็นเซนนะครับ
วัดจาก occiput diameter
ครับ แล้วก็จะมาวัดศีรษะน้องกันต่อนะครับ จริงๆแฟงไม่ต้องเครียดหรอก ยังไงเราก็อัดทับอยู่ดี
วัดจากทัดดอกไม้ไปหน้าผาก
ถ้าดอกไม้อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ วัดจากทัดดอกไม้นะครับไปหน้า ชึบอย่างนี้
ได้
ได้ยี่สิบเอ็ด
อืม
ครับ
วัดได้เท่าไหร่อ่ะ
สามสิบ
อืม
วัดได้สามสิบนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นรอบอกนะครับ แล้วก็จะวัดบริเวณ nipple line นะครับ ได้อยู่ที่ยี่สิบสองครับ พอบริเวณ nipple line เสร็จนะครับ เราก็จะวัดความยาวของน้องกันนะครับผม ก็วัดจากบริเวณยอดศีรษะนะครับ เป็นเซนนะครับ ก็พลิกตะแคงน้องนะครับ ว่าเราตะแคงน้องแล้วนะครับ แล้วก็ จับน้อง จับไปทีละส่วนนะครับ ถึงส้นบริเวณสันเท้านะครับ จะยาวอยู่ที่สามสิบเอ็ดเซนด้วยกันนะครับผม ครับพอวัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำการตรวจร่างกายกันเลยนะครับผม เอ้ยต่อไปก็เป็นอุณหภูมิหน่อยอุ้ย เป็นไร ครับ อุณหภูมินะครับ ก็จะมีประหลอดนะครับผม ประหลอดนะครับ แล้วก็จะจิ้มไปตรงก้นของน้องนะครับผม ยกขาขึ้นนะครับ แล้วก็จิ้มไปนะครับ เป็นเวลาหนึ่งนาทีด้วยกันนะครับ ก็จะได้อุณหภูมิออกมานะครับผม จิ้มปึ๊บ อุณหภูมิเสร็จต่อไปก็ บี พี ต้องใช้เครื่องวัดถูกไหม บี พี ก็ใช้เครื่องวัดนะครับ แล้วก็จะมี ตัวของอ่าเพากับ heart rate นะครับ heart rate ก็ ฟังจับอันนี้ครับเล่นหนึ่งนาทีเหมือนกันนะครับ ส่วนเพาก็จับนะครับตรงเรเดียนนี่อย่างนี้นะครับ แขนนะครับจับเพานะครับ ก็ส่วน บี พี ก็ใช้เครื่องวัดนะครับ ก็จะเป็นครบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการตรวจเราจะฉีดวัคซีนให้กับเด็กแรกเกิดนะครับ ซึ่งจะเป็นยา อาร์ บี เค ด้วยกันนะครับ อันนี้นะครับผมก็เราจะถอดปลอกให้มันหลวมๆไว้ก่อนนะครับผมจะได้ง่ายต่อการหยิบนะครับ แล้วก็เราต้องใช้สำลีแอลกอฮอล์ด้วยหนึ่งอันนะครับผม นี่สำลีแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็จะทำการตะแคงตัวน้องไปนะครับผม เมื่อเราตะแคงตัวน้องไปนะครับ เสร็จนะครับ แล้วก็จะทำการวัดนะครับจาก Greater Trochanter นะครับหรือบริเวณต้นขานะครับ ไปส่วนของ Conduit นะครับ หรือปลายขานะครับ วัดเป็นสามส่วนนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ฉีดส่วนที่สองนะครับผม แล้วก็จะจับน้องไว้นะครับ แล้วก็ทำการ paint แอลกอฮอล์ก่อนนะครับ paint แอลกอฮอล์เสร็จนะครับ แล้วก็ทำการถอดปลอกเข็มนะครับ ปากเข็มลงไปนะครับ เก้าสิบ องศานะครับปุ๊บ fix เข็มนะครับ ดึงขึ้นดูเลือด ไม่มีเลือดแล้วก็ฉีดครับผม ฉีดปุ๊บ เอาสำลีนะครับ fix นะครับ แล้วก็ดึงออกครับผม อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการฉีดวิตเคนะครับผม ครับก็จากเคสนี้นะครับอ่าหลังจากที่เราวิเคราะห์ vital sign ทั้งหมดนะครับ จะสังเกตว่า vital sign ที่มีปัญหาเนี่ยก็คืออุณหภูมินะครับ อุณหภูมิของเด็กปกติเนี่ยสามสิบหกจุดห้า ขึ้นไปนะครับ ถึง สามสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งน้องในอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบหกจุดสาม นะครับ ซึ่งมันต่ำกว่าปกตินะครับ เราจะต้องทำการให้ keep warming นะครับ หรือว่าทำการพันผ้าให้กับน้องนะครับ แล้วก็ทำการใส่เสื้อผ้านะครับ โดยเราจะทำการใส่เสื้อผ้าให้กับน้องนะครับ แล้วก็ทำการตรวจร่างกายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเริ่มทำการตรวจร่างกายกันก่อนนะครับ เริ่มจากบริเวณอันนี้นะครับ ต้องช่วยเลื่อนให้หน่อยนะ จะได้หันไปมองแบบโปรๆขอหุบเมาส์ก่อนนะนี่นี่เลื่อนลงไปตรงหัวนะ ครับผมการตรวจร่างกายในบนระบบศีรษะนะครับ เดี๋ยวเวลาตรวจร่างกายเนี่ยเราก็ทำการพันผ้าให้น้องก่อนนะครับ เราจะไม่ต้องพันหรอกนี่ก็อันนี้ครับ ก็เริ่มจากศีรษะนะครับ แล้วก็จะคลำบริเวณศีรษะนะครับ ดูกระหม่อมหน้านะครับ หรือว่า bregma นะครับ ซึ่งกระหม่อมหน้าเนี่ยจะปิดทุกหนึ่งทุกปิดเมื่อเวลาหนึ่งปีครึ่งนะครับ แล้วก็พลิกตะแคงน้องนะครับ เพื่อคลำกระหม่อมหลังดูนะครับ เพื่อดูนะครับว่ามีการเกยกันหรือว่า molding หรือเปล่านะครับ พอเราคลำกระหม่อมหน้าเสร็จนะครับ แล้วก็จะดูว่ากระหม่อมของน้องเนี่ยปกติไหมครับ ซึ่งกระหม่อมปกตินี่ควรจะเป็นราบนุ่มแล้วก็ตึงนะครับ แต่ว่าไม่โป่งครับผมต่อเลยครับ ครับต่อไปเราก็จะตรวจบริเวณ facial นะครับ ก็คือดูลักษณะใบหน้าของน้องนะครับ ว่าใบหน้าของน้องเนี่ยมีแผลเป็นอะไรไหมครับ จากเช่นพวกกรรไกรหรือว่าอะไรนะครับ แล้วเราก็จะดูนะครับว่าใบหน้าของน้องเนี่ยสมมาตรนะครับ มีรอยแผลผื่นต่างๆไหมนะครับ ไปต่อเลย ต่อไปนะครับเราก็จะดูบริเวณตานะครับบริเวณตาของน้องนะครับ ว่ารูปร่างตาเนี่ยเป็นลักษณะเป็นยังไงนะครับ มีเลือดออกไหมครับ ตาอ่าครบสองข้างไหมครับ ต่อไปนะครับเราก็จะดูบริเวณใบหูนะครับบริเวณใบหูนะครับ ดูว่ายอดใบหูเนี่ยอยู่ระดับเดียวกันไหมครับ เพราะว่าการที่ยอดหูเนี่ยต่ำกว่านะครับ จะเป็นการแสดงถึงภาวะดาวน์ซินโดรมนะครับพอเราดูใบหูเสร็จก็จะดูว่าใบหูเนี่ยยืดหยุ่นดีไหมครับผมต่อเลยต่อเลยครับต่อไปนะครับเราก็จะดูบริเวณจมูกนะครับ ดูว่าบริเวณจมูกเนี่ยมีได้รูปทรงได้รูปทรงนะครับ มีน้ำมูกมีอะไรมีการจามไหมนะครับ ผมจมูกแบนหรือเปล่านะครับผมต่อไปนะครับเราก็จะตรวจบริเวณปากเพดานคอหอยนะครับ เราจะดูบริเวณปากก่อนนะครับ ว่าปากเนี่ยเพดานปิดดีไหมนะครับ แล้วก็มีฟันไหมครับ ตั้งแต่กำเนิดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้ามีผักมีฟันตั้งแต่กำเนิดจะเป็นภาวะผิดปกตินะครับ มีอาการปากแหว่งหรือปากแหว่งเพดานโหว่หรือเปล่านะครับ ลิ้นใหญ่ครับปาก แล้วก็มีลิ้นเนี่ยเปื้อนเชื้อราหรือเปล่านะครับ ดู sucking reflex นะครับ แล้วก็ทำการเอามือไปแตะๆบริเวณปากน้องนะครับ ว่าน้องเนี่ยมี reflex การกลืนการอะไรไหมนะครับ ผมต่อเลยลิ้นไปแล้วอืมลิ้นหมดแล้วหมดแล้วครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะตรวจบริเวณคอนะครับ เราก็จะดูตรงคอนะครับ ว่าคอเนี่ยมีสันหนา มีรอยย่นที่คอไหมครับ มี tonic neck reflex ไหมครับ ต่อเลยตึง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 ต ตึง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  ครับต่อไปเราก็จะดูปอดนะครับ ก็คือดูว่าน้องเนี่ยหายใจนะครับ ดูการหายใจของน้องนะครับ ว่าน้องเนี่ยหายใจโดยการใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องหายใจช่วยไหมครับ หรือว่าดูการ reflex การไอนะครับ ว่ามีการปรากฏไหมนะครับผม ก็ถ้าผิดปกติเนี่ยก็จะเป็นเสียงหายใจสองข้างไม่เท่ากันนะครับ หายใจมีเสียงวีดแล้วก็มีหายใจจนซี่โครงบนเนี่ยหายใจผิดปกติ มีเสียงครางนะครับ หรือว่าเด็กในวัยนี้สามารถหยุดการหายใจได้นะครับ แต่ว่าเด็กเนี่ยจะหยุดการหายใจได้เพียงแค่สิบวินะครับ ไม่เกินสิบวินะครับ ถ้าเกินสิบวิเนี่ยเป็นภาวะผิดปกติในเด็กทารกครับ ครับ ต่อไปก็จะดู nipple นะครับ หรือว่าดูบริเวณเต้านมนะครับ ว่าเต้านมเนี่ยมีความผิดปกติไหมครับ ว่าอ่าว่ามีน้ำนมมีอาการเหมือนน้ำนมไหลไหลไหมครับ ต่อไปเลย เต้านมเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นท้องนะครับ ก็จะดูท้องนะว่าลักษณะท้องเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะทำการคลำตับนะครับ ว่าคลำตับได้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ปกติในเด็กก็จะได้ สองถึงสาม เซนครับคลำม้ามนะครับคลำได้ว่ามีขนาดเท่าปลายนิ้ว แล้วก็คลำไตดูนะครับ ได้ว่า หนึ่งถึงสอง เซนนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่ามีลำไส้ยื่นเข้าไปในบริเวณสะดือไหมครับ ต่อเลย ครับ ต่อไปก็จะเราก็จะตรวจร่างกายบริเวณแขนขานะครับ แล้วก็ดูว่าแขนขาของน้องเนี่ยมีลักษณะผิดปกติไหมครับ ข้อต่อสามารถหมุนได้เต็มศักยภาพนะครับ เล็บมีสีชมพู มี ฝ่ามือฝ่ายมีปลายมือปลายเท้า มีมีลายในบริเวณปลายมือปลายเท้านะครับ สองในสามของฝ่าเท้านะครับ แล้วก็ดูว่ามีนิ้วครบไหมนะครับผม ต่อเลย ครับ สุดท้ายนะครับ ก็จะตรวจดูอวัยวะเพศนะครับ ว่ามีอวัยวะเพศเพศหญิงนะครับ มีแคมและคริสตอริสเนี่ยอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูรูปัสสาวะนะครับ ในเพศหญิง ครับผม ครับเพศชายนะครับ ก็ดูนะครับ ว่ามีรูเปิดปัสสาวะอยู่ปลายองคชาตหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูว่าอัณฑะเนี่ยลงไข่ในถุงอัณฑะเนี่ยลงถุงหรือเปล่า อัณฑะลงไข่กูจะบ้า ครับแล้วก็อย่าลืมดูนะครับ ว่าอัณฑะเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ มีรอยย่นมีอะไรหรือเปล่านะครับ ตอนตรวจร่างกายครับผม หมดแล้วปะ หมดแล้วเยอะจัง อ๋อหลังและก้นครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็จะดูบริเวณหลังและก้นนะครับ ว่ามีแนวสันหลังเรียบนะครับอ่าไม่มีก้อนมีรูก้นนะครับ แล้วก็ดูว่ามีขี้มีอาการขี้เทานะครับ ซึ่งขี้เทา symptom เนี่ยเป็นอาการผิดปกตินะครับ ก็จะดู ไม่มีรูก้นก็ต้องทำ colostomy ครับ
นี่นี่ นี่
ครับโดยปกติเนี่ยการตรวจแนวกระดูกสันหลังเนี่ยก็จะเรียบตรงนะครับ สังเกตว่าจะมีก้อนเนื้อเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าจะมีภาวะผนังกระดูกเนี่ยก็จะเห็นว่ามีรอยบุ๋มบริเวณก้นนะครับ ซึ่งในน้องคนนี้ไม่มีนะครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นตรวจร่างกายในระบบกล้ามเนื้อและประสาทนะครับ ก็คือเราจะดูว่าปกติเนี่ยอยู่ในท่านอนของน้องเนี่ยอยู่ในท่างอแขนงอขานะครับ แล้วว่าเมื่อจับเหยียดเนี่ยแขนขาจะหดกลับไปในท่าเดิมหรือเปล่าครับผม นี่ tonic neck นะครับ gag reflex claw reflex ต่อแล้วนะครับก็จะดูเป็นสีผิวของน้องนะครับ ว่าปกติเนี่ยผิวเนี่ยเป็นสีชมพูอ่อนนุ่มหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีไขมีอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งในเด็กปกติเนี่ยจะมีอาการนะครับที่มีชื่อว่าเขียวปลายมือปลายเท้านะครับ หรือว่า acrocyanosis นะครับ central or peripheral นะครับ หรือว่าจะมีตัวลายจ้ำชั่วคราวนะครับ เมื่ออุณหภูมิเย็นลงนะครับ เป็นอาการปกติของน้องนะครับ เหมือนในเคส เริ่มมาแล้ว Mongolian spot
ต้องบอกปะ
ไม่ต้องไม่ต้อง มันเป็นผิดปกติเราตรวจละ ดูว่ามี
เออ
นะครับ ก็จะเริ่มการตรวจ reflex ของน้องนะครับ ก็เริ่มจาก Moro reflex นะครับ ก็คือช้อนน้องขึ้นมาแล้วน้องก็จะมีการขยับใช่ไหม
คือ feel แบบว่ามันจะเป็นแบบว่า
ถูกไหม อืม
ช้อนน้องขึ้นมาก่อนใช่ปะแล้วทำท่าเหมือนจะปล่อยแล้วน้องก็จะมี feel แบบว่ามันกับท่าแบบอยากกอดอ่ะ
อ๋อ อ๋อกระตุก
อืม
แล้ว Moro reflex นะครับ ก็คือเราจะช้อนน้อง ครับ Moro reflex นะครับ ก็คือการเราจะช้อนน้องขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการเหมือนจะปล่อยน้องนะครับ เพื่อทดสอบนะครับ ว่าน้องมี reflex ในการเข้าหานะครับ หรือการยึดติดไหมนะครับผม ต่อเลย ครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็น step reflex นะครับ ก็คือจับให้น้องเดินใช่ไหม feel
แล้วน้องจะทำท่าเหมือนกับว่าอยากจะที
น้องทำท่าเหมือนเตาะแตะเตาะแตะเดินนะครับ ครับ ต่อไปก็เป็น crawl reflex นะครับ crawl reflex ก็คือการคลานนะครับ คืบคลานน้องก็จะทำลักษณะการคืบคลานนะครับ ต่อไปที่อ่า gag reflex นะครับ ก็คือถ้าเรายื่นมือไปให้น้องนะครับ น้องก็จะทำการจับมือเรานะครับบีบมือเรานะครับ
โทเอ tonic neck reflex ก็คือแบบว่าถ้าสมมติเราหันหัวน้องฝั่งเนี้ยอีแขนกับขาฝั่งนั้นอ่ะก็จะแบบมีความแบบ feel สัมพันธ์อะขยับตามอะไรเงี้ย
อ๋อ ส่วน tonic neck reflex นะครับ
อืม
ก็คือการขยับนะครับ ถ้าเราสัมผัสหัวน้องเนี่ยไปด้านไหนเนี่ยแขนขาก็สัมพันธ์ตามนะครับ มีการขยับตามนะครับ เช่น เราขยับแขนหัวไปด้านขวานะครับ แล้วแขนขวาก็ขยับตามครับผม ครับ ต่อไปนะครับคือ Babinski sign นะครับ หรือว่าการสัมผัสนะครับบริเวณเท้านะครับพอเราสัมผัสบริเวณเท้าเนี่ย น้องก็จะทำการดันนิ้วหัวนิ้วโป้งเนี่ยดันเข้านะครับผม
ดันออกดันออก
ดันออกดันออกนะครับดันออกฟืบอย่างนี้ดันดันเข้าหาเรานะครับไม่ดันออกในตัวน้องนะครับ ครับผมพร้อมครับ ครบไหม ครับ ต่อไปจากโจทย์นะครับ เราก็จะทำการประเมิน Apgar score นะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมินะครับ แล้วเราก็สงสัยว่าน้องเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการหายใจต่อไปได้นะครับแล้วจากโจทย์เนี่ยน้องก็มีการหายใจที่ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ซึ่ง Apgar score เนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็นสี่มี สาม คะแนนด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีทั้งหมด ห้า อาการนะครับ ก็คือสีผิวนะครับหนึ่งคือสีผิวนะครับ เราก็จะดูสีผิวของน้องเนี่ยสีผิวเป็นยังไงนะครับ ถ้าในเด็กปกติเนี่ยสีผิวของน้องเนี่ยจะอยู่ที่สีชมพูทั้งตัวเนี่ยจะได้ สอง คะแนนนะครับ ถ้ามีปลายมือปลายเท้าเขียวนะครับ แต่ว่าตัวยังชมพูอยู่ก็จะได้ที่ หนึ่ง คะแนนนะครับ แล้วก็มีเรื่องเขียวซีดนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะดูที่การเต้นของหัวใจนะครับ ซึ่งถ้ามากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ยก็จะอยู่ที่ สอง คะแนนนะครับ ถ้าต่ำกว่า หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง คะแนนนะครับ แล้วถ้าไม่มีการเต้นเนี่ยก็คือศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับคือการตอบสนองต่อการกระตุ้นนะครับ ก็คือน้องเนี่ยมีการไอจามร้องเสียงดังนะครับ ซึ่งจะได้อยู่ที่ สอง คะแนนนะครับ ถ้าน้องเนี่ยทำหน้าแค่ทำหน้าเสียงเดียวเนี่ยก็จะได้ที่ หนึ่ง คะแนนนะครับ แล้วถ้าไม่ตอบสนองก็จะได้ ศูนย์ คะแนนนะครับ ต่อไปคือการเคลื่อนไหวของแขนขานะครับ เราก็จะดูว่าแขนขาของน้องเนี่ยขยับได้ไหมนะครับ ถ้าน้องขยับแขนขาได้ดีนะครับ เคลื่อนไหวได้ดีก็จะได้ สอง คะแนนนะครับ ถ้างอได้แค่งอแขนเล็กน้อยเนี่ยก็จะได้ หนึ่ง คะแนนนะครับ ส่วนถ้าอ่อนปวกเปียกก็จะได้ศูนย์นะครับ สุดท้ายนะครับคือการหายใจนะครับ เราจะดูว่าน้องเนี่ยหายใจไหมครับ ถ้าน้องร้องเสียงดังนะครับ ก็อยู่ที่ สอง คะแนนนะครับ ถ้าผิดปกตินะครับ ร้องเบาๆก็ได้ หนึ่ง คะแนนนะครับ แล้วสุดท้ายถ้าไม่หายใจก็ได้ที่ศูนย์คะแนนนะครับผม ก็จากเคสนี้นะครับน้องได้ทั้งหมด เก้า คะแนนนะครับ ก็คืออยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ เพราะว่าปกติเกณฑ์ปกติเนี่ยจะอยู่ที่ ครับในเกณฑ์ปกติเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบ คะแนนนะครับ ก็คือถ้าถ้าปกตินะครับ ไม่ต้องให้การพยาบาลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไม่ต้องช่วยหายใจนะครับ เอาใหม่นะครับ ครับก็จากเคสนะครับ น้องเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ อยู่ที่ เก้า คะแนนนะครับ ก็คือเราจะไม่ต้องให้การพยาบาลอะไรช่วยเหลือเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการหายใจนะครับผม ครับในการประเมินเนี่ยเราจะประเมินทั้ง ห้า แล้วก็ สิบ นะครับ เนื่องจากว่าน้องเนี่ยยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิอยู่นะครับ แล้วก็ทำการวัด vital sign ซ้ำเรื่อยๆนะครับ เพื่อดูว่าอุณหภูมิของน้องเนี่ยลงมาอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ เพิ่มมาอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติหรือยังนะครับผม ก็เมื่อกี้นะครับเราทำการตรวจ Apgar score ในนาที ห้า แล้วเราก็ต่อนาทีที่ สิบ นะครับ ดูเวรของผิวหนังนะครับ ดูเรื่องของการหายใจนะครับ ดูว่าน้องเนี่ยหายใจเป็นยังไงนะ โอ้ยเหี้ยจะอัดไหมก็ได้ How could we come back to be a friend and we ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาประเมิน Apgar score ในใน สิบ นาทีนะครับ เมื่อกี้เราประเมินใน ห้า นาทีไปแล้วนะครับ ก็เราจะเริ่มจากการดูสีผิวนะครับ อย่างที่ผมได้ทำไว้นะครับ ดูการเต้นของหัวใจนะครับ ดูการตอบสนองต่อการกระตุ้นนะครับ ว่าน้องเนี่ยมีไอ มีจามนะครับ แล้วก็ดูการเคลื่อนไหวนะครับ แขนขาของทารกว่าน้องเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวแขนขาได้ไหมครับ สุดท้ายก็ดูที่การหายใจนะครับ แล้วก็ประเมินนะครับ ว่าคะแนนน้องอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคไหมนะครับขอบคุณครับ ครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการประเมิน Ballard score นะครับ Ballard score เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น สอง แบบนะครับ ก็คือประเมินเกี่ยวกับตรวจร่างกาย แล้วก็ประเมินเกี่ยวกับอาการทางประสาทนะครับ โดยประเมินทางการตรวจร่างกายเนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก อย่างนะครับ ก็คือลักษณะของผิวหนังนะครับ ก็จะมีคะแนนเป็นเกรดไปนะครับ ถ้าผิวหนังปกติเนี่ยก็คะแนนเนี่ยจะอยู่ที่อ่าปกติเนี่ยจะอยู่ที่อ่า เด็กเทอมเนี่ยจะอยู่ที่สองกับสามนะครับ ส่วนเด็ก preterm ก็จะอยู่ที่ศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ แล้วก็เด็ก post term นะครับ หรือว่าเด็กที่คลอดหลังกำเนิดจะอยู่ที่สี่ถึงห้านะครับ แล้วก็จะตรวจระดับผิวหนังนะครับ ว่าเด็กปกติจะอยู่ที่มีอ่าไม่มีผื่นแล้วก็มีสีอะไรอย่างนี้ไหมนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของขนอ่อนนะครับ ดูขนอ่อนของน้องนะครับ แล้วก็ดูลายฝ่ามือฝ่าเท้านะครับ ดูลักษณะของหัวนมนะครับ เสร็จเท้าก็จะดูที่ใบหูนะครับ แล้วก็ตรวจที่อวัยวะเพศนะครับ คะแนนก็จะเป็นตามนี้นะครับ ครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นการตรวจนะครับ Ballard score นะครับของทาง neuro นะครับ ก็จะเริ่มจากท่า posture ก่อนนะครับ posture เนี่ยก็คือท่านอนของน้องนะครับท่านอนของน้องเนี่ยเด็กปกติเนี่ยจะอยู่ในท่าท่านอนนะครับ โดยจะมีการงอศอกนะครับ งอสะโพกแล้วก็งอของบริเวณเข่านะครับ ดูว่าน้องเนี่ยมีการงอของนี่นะครับ แล้วก็ประเมินตามเกณฑ์นะครับพอประเมิน posture เสร็จแล้วก็จะมา square window นะครับ หรือว่าดูนะครับว่าบริเวณแขนของน้องเนี่ยมุมของฝ่ามือเนี่ยทำมือกับส่วนปลายของแขนนะครับกี่องศานะครับพอเราดู square window เสร็จนะครับเราก็จะดูทำการ arm recoil ต่อนะครับ ก็คือจับบริเวณข้อศอกของน้องนะครับ นาน ห้า วินะครับพอจับครบ ห้า วิเนี่ยก็ใช้มือนะครับจับฝ่ามือออกเพื่อเหยียดข้อศอกให้เต็มที่ครับเอออย่างนี้นะครับเหยียดออกมาให้เต็มที่นะครับ ต่อไปนะครับก็คือเอ่อ popliteal angle นะครับ หรือว่าจับข้อข้อเข่าเหยียดนะครับ ก็คือดึง sacrum ให้แนบกับพื้นนะครับ ก็จับข้อเข่าเหยียดตรงขึ้นมานี้ครับ นี่ครับ arm recoil ก็ทำสองข้างนะครับปึ๊บทำยกขึ้นมาปึ๊บอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับคือ scarf sign นะครับ หรือกระสุนที่ข้อศอกเนี่ยสามารถก้าวผ่านหน้าอกได้นะครับ ก็ขยับจับเด็กนะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับไกลสุดน้อง เป็นหุ่นก็จะติดๆหน่อยนะครับสุดท้ายคือ heel to heel นะครับ คือการพับขาให้ใกล้หูที่สุดนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับฟืบอย่างนี้ดูว่าน้องได้กี่องศานะครับฟืบก็นี่คือการประเมิน Ballard score นะครับผม ของการพยาบาลนะครับ จากเคสเนี่ยน้องนะครับก็จะมีปัญหาหลักๆ อยู่ด้วยกันนะครับสองอย่างนะครับ ก็คือรอบอกของน้องนะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ สามสิบสี่ นะครับเซนซึ่งมันมากกว่าเด็กปกตินะครับ ปกติอยู่ที่ สามสิบอ่าไม่เกินบวกลบสองนะครับหรือว่า ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง นะครับ ซึ่งน้องเนี่ยมีลักษณะของอกนะครับที่ใหญ่กว่าเด็กปกตินะครับ ส่วนลักษณะของศีรษะเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ รับได้นะครับ โดยเคสนี้นะครับ เราจะให้การพยาบาลนะครับ โดยขั้นที่หนึ่งนะครับ ก็คือเราใส่เสื้อผ้าให้กับน้องนะครับพอเราใส่เสื้อผ้าให้กับน้องเสร็จนะครับ เราก็จะทำการพันผ้านะครับ เพื่อคุมอุณหภูมินะครับ พันผ้านะครับแป๊บหนึ่งนะว่าว่าทำไมมันแปลกๆพับผิดด้าน อะไรก็ใช่เธอ ครับเมื่อเราพันผ้าห่อตัวน้องเสร็จนะครับเราก็จะทำการให้การพยาบาลน้องนะครับ โดยที่เราจะจัดท่าวางนอนนะครับ เป็นนอนหัวสูงนะครับบน Radiant Warmer นะครับ สมมติว่านี้เป็น Radiant Warmer นะครับแล้วก็จะทำการจัดท่านอนหัวสูงนะครับ ให้กับน้องนะครับ เพื่อเพิ่มนะครับ ให้น้องเนี่ยหายใจสะดวกขึ้นนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับก็ ทำการพยาบาลต่อไปนะครับ แล้วก็